ไปดูปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันทำการนะครับตอนนี้เนี่ยวิ่งทะลุขึ้นมามากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับเราไม่เคยเห็นมูลค่าการซื้อขายสูงขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นในการที่ราคาหุ้นโบรกเกอร์ ขยับตัวสูงขึ้นมาเยอะๆเนี่ยผมดูว่าไม่ใช่ภาวะที่แปลก
หุ้นในกลุ่มบริษัทหลักทรัพย์หุ้นโบรกเกอร์
ครับ
หลังจากงบของเมย์แบงก์กิมเองออกมาทำไมที่เหลือราคาคึกคักมากจังเลยครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นของโบรกเกอร์ครับเนี่ยครับพี่เทิด
ครับ ครับจริง ผมว่ามันตอบได้ด้วยตัวเลขสองตัวนะนะครับเอ่อจริงๆสามตัวด้วยซ้ำไปนะครับอันแรกเนี่ยเราไปดูตัวเลขการเปิดบัญชีใหม่นะครับของนักลงทุนรายบุคคลนะครับปรากฏว่าเอ่อสองเดือนแรกของปีนี้เนี่ยนะครับมกราเปิดไปประมาณสักเกือบๆ สองแสน หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แสนบัญชีนะครับเอ่อเดือนกุมภา
อืม
ทะลุ สองแสน บัญชีนะครับถ้าเทียบกับภาวะปกตินะปีหกสามเนี่ยเปิดเฉลี่ยเดือนหนึ่ง
อืม
หกหมื่น นะครับแล้วก่อนปีหกสามเนี่ย สองหมื่น สามหมื่น แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นจำนวนการเปิดบัญชีใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับทำไมเปิดบัญชีใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวปริมาณเงินในระบบนะครับที่ผมเคยเอามาให้ดูนะครับบอกว่าเงินฝากตอนนี้เนี่ยมัน สิบห้าจุดเจ็ด ล้านล้านใหญ่กว่า จี ดี พี อีกนะครับแล้วเงินฝากก้อนนี้เนี่ยต้องถูก pressure กับตัวดอกเบี้ยที่มันต่ำอยู่มานานมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับต้องหาวิธีการที่จะ search for yield นะครับซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยเป็นผลอันหนึ่งนะครับอันนี้ตัวเลขที่หนึ่งนะครับตัวเลขที่สองนะครับไปดูปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันทำการนะครับตอนนี้เนี่ยวิ่งทะลุขึ้นมามากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับเราไม่เคยเห็นมูลค่าการซื้อขายสูงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยซื้อขายแต่แสนล้านต่อวันเนี่ยเป็นเรื่องแบบค่อนข้างจะ หาได้ง่ายอ่ะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ถ้ามีก็ถือว่าฟลุกมากนะครับหรือต้องมีบิ๊กล็อตนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยแสนล้านไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณการซื้อขายเนี่ยออกมาค่อนข้างจะสูงผิดปกติไม่ใช่ผิดปกติสูงมากกว่าภาวะที่เคยเป็นมานะครับอีกอันนึงนะครับเราเห็นดีลเรื่อง ไอ พี โอ เนี่ยออกมาสู่ตลาดเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่มานะครับของรายได้โบรกเกอร์เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการที่ราคาหุ้นโบรกเกอร์ ขยับตัวสูงขึ้นมาเยอะๆเนี่ยผมดูว่าไม่ใช่ภาวะที่แปลกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราหกระเหินพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟื้นกลับมาค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นราคาหุ้นก็ตอบสนองนะครับภาพพวกนี้ครับ
ครับหนึ่งเปิดบัญชีกันกระจุยเลยสำหรับรายย่อยบ้านเราเปิดบัญชีกันเยอะมากถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้สองมูลค่าการซื้อขายแต่ละวันเนี่ยเราจะเห็นซื้อขายทะลุแสนล้านเนี่ยบ่อยขึ้นเยอะนะถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้นะครับและสามดีล
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
ไอ พี โอ ก็สร้างรายได้กับโบรกเกอร์แล้วหุ้นเข้าตลาดก็เยอะด้วยนะครับนี่คืออย่างน้อยสามเหตุผลหลักที่ทำให้หุ้นของบริษัทโบรกเกอร์นะครับเนี่ยพุ่งขึ้นมาพรวดเลยและอาจจะเป็นเพราะว่าเมย์แบงก์กิมเองงบนำร่องมาแล้วสวยแรงเก็งกำไรก็เลยมายังบริษัทที่เหลือในกลุ่มนี้ที่คาดว่างบน่าจะสวยเหมือนกันหรือเปล่าครับโอ้โหขึ้นมาเพียบเลยนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ น่าจะเป็นแบบนั้นครับใช่ครับ
นี่คือที่มานะครับว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
หุ้นของบริษัทโบรกเกอร์คึกคักเหลือเกิน